จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม
และเนี่ยที่พี่ส่งให้นะก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะแก้ว แต่จะหวังให้ดีเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้อะนะเพราะว่าพี่อะก็ต้องส่งลูกค้าดีๆอะให้เด็กประจำของพี่
แล้วถ้าเกิดว่าแก้วจะกลับมาทำประจำกับพี่แววเหมือนเดิมล่ะคะ
มันก็ได้อะนะแต่ว่า กลุ่มลูกค้ามันก็ต้องเปลี่ยนไปอะ
ค่ะ
นี่แก้ว อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ พี่อะสอนเด็กของพี่เป็นประจำอยู่แล้วนะ ว่าเมื่อเธอมีโอกาสเลือกเนี่ยเธอเลือกได้เลยเต็มที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีสิทธิ์เลือก บอกให้ทำอะไรอ่ะ ก็ต้องทำอย่าเลือกเยอะ เมื่อก่อนเนี่ย พี่ก็โดนว่านะเรื่องที่แก้วเนี่ยอยู่ๆก็หายไปอ่ะ เดี๋ยวนี้ พี่ก็เลยรับแต่เด็กที่อยู่กันเป็นประจำแล้วก็อยู่กันยาวๆไอ้ที่จะมาหายหายแล้วก็ไปเนี่ยพี่ไม่เอาแล้วนะเสียเวลา
ค่ะ
แล้วยังอยากทำอยู่ไหมล่ะจะได้ส่งไปให้อีก
รับค่ะ
อ๋อ ถ้าร้อนเงินก็บอกนะ เด็กใหม่เดี๋ยวนี้เขารับ 3-4 คนต่อวันเลยนะเธอทำได้ปะ
แล้วแต่พี่แววเห็นว่าเหมาะเลยค่ะ
ดี ธุระของเธอมีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ ห้องก้านแก้วปะครับ
ก้านแก้วไหนคะ เขาย้ายออกไปแล้วหรือเปล่า ฉันเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่
แล้วเขาย้ายไปไหนอะครับ
เอ้า ฉันจะไปรู้ได้ยังไง คุณก็ไปถามเจ้าของหอนู่น
มาหาพี่แก้วเหรอพี่
ครับมาหาก้านแก้วอะครับ
เขาย้ายไปตั้งนานแล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ย้ายแล้วนี่เขาย้ายไปไหนอะรู้ไหม
เขาไม่ได้บอกนะบอกแต่ว่าจะย้ายไปคอนโดหรูๆอะไรสักอย่างกับแฟนเขาอะ
แฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดผิดหนูว่าน่าจะเป็นผัวมากกว่า ที่หล่อๆขับรถหรูๆไง นี่อย่าบอกนะว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่แก้วเขามีผัวแล้วอะ
นี่เขาอยู่ด้วยกันเลยเหรอ
ถามแปลกๆคนเป็นผัวเป็นเมียกันเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันสิคะ เดี๋ยวก่อนสิพี่ ไปเที่ยวห้องหนูก่อนปะล่ะ
รออยู่เหม่งจ่ายแล้วค่ะ รีบหน่อยนะคะ
มาสมัครงานเหรอน้อง
เปล่าค่ะ
แล้ว มายืนอยู่ที่นี่ทำไม
รอแท็กซี่
เจ๊แววอยู่ไหม
อยู่ข้างในอะค่ะ
เรานี่มันได้เลยนะ ทำงานนานยัง
เดี๋ยวแววจัดให้ คนที่แววส่งไปนะคะแจ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้คนจัดชุดใหญ่ให้เลยแล้วกันนะคะ <laughs> ได
ค้นสวยอยู่ไหมจ้าเจ๊แวว
ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล เจ๊แวว วู้ วันนี้สวยจังนะจ๊ะ สูงขึ้นนะเราอะ
มีอะไร
โอ้เจ๊คนมันคิดถึงเลยมาหา
อย่ามาลีลา มีอะไรก็พูดมาเลย
โอเค นี่ เด็กของผม หนีหายไป2 คนอยู่ร้านเจ๊ปะ
ฉันไม่เคยเอาเด็กเหลือขอมาจากใครมาทำงานให้ฉัน
โอเค เอางี้นะเจ๊ ผมพูดตรงๆเลยนะ เราทำธุรกิจเดียวกันเนี่ย ผมไม่อยากมีปัญหา
ฉันก็พูดตรงๆเลยนะ ว่าฉันไม่เคยเอาเด็กของใครมาทำงานให้
เจ๊นี่มั่นสุดๆเลยอะ เจ๊ยังไม่เห็นเด็กของผมเลย
ฉันไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปดูหรอกนะว่าเด็กของเธอเป็นใครเพราะเด็กของเธอกับเด็กของฉันเนี่ยมันคนละเกรดกัน แล้วมาตรฐานของเด็กเธอก็คงไม่ได้มาตรฐานของเด็กฉันหรอก อย่ามาเสียเวลาดูที่นี่เลยไปดูที่อื่นปะ ฉันก็ไม่อยากมีปัญหากับคนทำธุรกิจเดียวกันเหมือนกันน่ะ ไปเถอะ บอกให้ไปไง นะ พูดภาษาคนไม่รู้เรื่องใช่ไหมบอกให้ไปไง ไปสิ ไปสิ เฮ้ย ไปได้ยัง
งั้นขอตัวลาแล้วครับ เจ๊แวว
ควรจะไปตั้งนานได้ละ
พี่อยู่ไหนแล้วอะ ร้อนจะตายอยู่แล้ว เออโอเคโอเค รีบหน่อยก็แล้วกัน
โอ้ย แอง อีแววถ้ามึงไม่ติดว่ามึงเป็นผู้หญิงนะกูฟาดด้วยหมวกกันน็อกแล้วแก น้อง น้อง น้องไม่ต้องกลัวพี่นะ น้องทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่า พอดีพี่มาตามหาคนรู้จักอะ ชื่ออ้อยกับชื่อฟาง เขาทำงานอยู่ที่ไหม
ฉันไม่รู้จักหรอก ฉันไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่
ไม่รู้จักแล้ว น้องรู้จัก เจ๊แววได้ไง
ก็มาช่วยพี่แววรับงานบ้าง
หุ่นแบบนี้ XX แบบเนี้ย เด็ก VIP ฮะ <laughs> นี่ถ้าเป็นเด็กดิ้งนะเสียได้ตายเลยว่ะหุ่นแบบเนี้ย เอางี้ นี่ ร้านพี่อยู่แถวรัชดา รู้จักไหม
ก็เคยได้ยินมาบ้าง
ร้านพี่ดังนะน้อง คนแถวนี้เขารู้จักกันหมดอะ เด็กๆอะเขาอยากมาทำงานร้านพี่ เพราะอะไรรู้ไหม นี่ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหักค่าน้ำนิดหน่อยเด็กก็เลยชอบ
หรอ
เอางี้ พี่ถามตรงๆเลยนะ อีเจ๊แววเนี่ย หักเราเท่าไหร่ 30ป่ะ นั่นไง นั่นไง ก็มีอีเจ๊คนนี้แหละที่หัก 30% ของพี่อ่ะหัก 10% เอง ลองคิดดูแล้วกัน เราทำงานทุกวันรับแขกทุกวัน ได้ถึงตัวเท่าไหร่ นิดเดียว มันคุ้มไหม ทำงานไอ้เจ้เนี่ย ไม่คุ้ม เอางี้ สนใจอ่ะ ก็โทรมาแล้วกันหรือไลน์มา ไม่ต้องอยู่ประจำก็ได้ ถ้าอยากเจอลูกค้าใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆ หรืออะไรแปลกๆเนี่ยลองดู ไม่ต้องตอบตอนนี้ ค่อยๆคิดแบบมีสติ แล้วโทรมา
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมโทรมานะ ไลน์มาก็ได้
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ ได้สิคะ ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าแกเรียนจบแล้วอ่ะแกอยากมาช่วยฉันดูร้านอ่ะฉันโอเคเลยนะ ถ้าเกิดว่าร้านฉันได้แกมาเป็นผู้จัดการอ่ะฉันคงสบายใจ
เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าแก นะ ว่าไงชอน
ชาแกอยู่ไหนอะ
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เรามีเรื่องคุยกับแกเดี๋ยวนี้
อ้าว น้องก้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพอดีเลย คุณชะมีแขกอยู่อ่ะ เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กะแล้วไม่เจออีกอ่ะ นี่ลองชิมที่ไหนมา
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับ
ผู้หญิงที่เข้ามาคุยกับคุณชะคนเมื่อกี้เนี่ย เป็นใครเหรอคะ
อ๋อ ลูกค้านะครับ คุณรู้จักเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ
วันนี้คุณคงไม่พาแฟนมาด้วยนะครับ ผมไม่อยากมีปัญหานะ
แก้วไม่ได้พามาแล้วล่ะค่ะ วันนั้นต้อง ขอโทษคุณชะด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่อยากถือสา เด็กพวกนั้นนะ
ค่ะ แล้ววันนี้ ที่คุณชาเรียกแก้วเข้ามาเนี่ย มีอะไรเหรอคะ
ก็งานที่คุณแคสไว้อะ มันมีปัญหานิดหน่อยอะครับ
แก้วเห็นแล้วล่ะค่ะ แก้วก็เลยคิดว่าที่คุณชาเรียกแก้วเข้ามาวันนี้ น่าจะมีสินค้าตัวอื่นที่เหมาะกับแก้วอีก
คือตอนนี้ ลูกค้า ต้องการที่จะใช้ดารามากกว่าพวกโนเนมอะ
งั้นเหรอคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าคุณไม่ต้องมานั่งทำงานเหนื่อยแบบนี้ก็ได้นะ ผมว่างานที่คุณเคยทำอยู่แล้วเนี่ยมันน่าจะเหมาะคุณมากกว่า
หมายความว่ายังไงคะ ก็คุณเป็นคนพูดเองว่าคุณจะช่วยฉัน
จริงๆผมก็อยากจะช่วยคุณมากเลยนะแก้ว คุณก็รู้ว่านี่ว่าผมชอบคุณนะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าคุณน่ะยอมเลิกกับแฟนคุณแล้วมาคบกับผม ผมยอมที่จะช่วยคุณได้ทุกอย่าง
คุณชุดาภาเป็นคนให้คุณมาพูดจาแบบนี้ใช่ไหม
ถึงไม่มีใครใช้ผมมาพูด ผมก็พร้อมจ่ายให้คุณอยู่แล้วนี่
แต่คุณมีเมียอยู่แล้วนี่ค่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่แก้ว ผู้หญิงอย่างคุณน่ะ คงไม่ถือสาอะไรหรอก เพราะอะไรที่ทำเราได้เงินเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะทำอยู่แล้ว ว่าแต่วันนี้ คุณอยากได้เท่าไหร่ล่ะ
ตามสบายแล้วกันนะแก ฉันขอตัวก่อน
ชา แกรู้ไหมว่า ก้านเขาย้ายไปแล้วอ่ะ
แกไปหาก้านมาเหรอ
แล้วแกรู้ไหมว่าเขาย้ายไปอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
แล้วแกรู้ไหมว่า ตอนนี้เขาคบกับใครอยู่อ่ะ
ใครบอกแกมา
เอาว่าเรารู้แล้วกัน
ไม่จริงหรอกมั้ง
แต่เขาย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยนะเว้ย
แก คนอื่นน่ะเขาก็พูดกันไปเรื่อยแหละ
แต่ ก้านก็ย้ายไปจริงๆอ่ะ
แล้วแกลอง โทรหาก้านหรือยังอ่ะ
โทรไปแล้วอ่ะ แต่ก้านเขาไม่รับ
เดี๋ยวก้านมันก็โทรกลับแหละ
ไหนก้านบอกว่าจะไปซื้อคอนโดอยู่กับเราไง ทำไมทำแบบนี้วะ
เฮ้ยชอน
เฮ้วายแก้ว
ทอน ใจเย็นๆ
ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ พี่วายได้ยังอ่ะ
พี่อะสอนเด็กของพี่เป็นประจำอยู่แล้วนะ ว่าเมื่อเธอมีโอกาสเลือกเนี่ยเธอเลือกได้เลยเต็มที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีสิทธิ์เลือก บอกให้ทำอะไรอ่ะ ก็ต้องทำ
ถ้าก้านให้โอกาสพี่ พี่จะทำให้ก้านมีความสุขที่สุด ฮัลโหล
พี่วุฒิ พี่วุฒิสะดวกคุยไหมคะ
สะดวกสิ ก้านว่ามาได้เลยค่ะ
ก็ ก้านไม่มีธุระอะไรสำคัญหรอกค่ะ ก้านแค่ คิดถึงพี่วุฒิอะค่ะ
พี่ก็คิดถึงก้านนะ
ก้านพยายามตัดใจจากพี่ ก้านไม่อยากให้ใครมีปัญหา ที่ก้านไม่ไปฝึกงานต่อ เพราะก้าน ไม่อยากอยู่ใกล้ๆพี่ แต่กลับกลายเป็นก้านค่ะ ที่ทนไม่ได้ซะเอง ก้านขอโทษนะคะที่โทรมารบกวนพี่
ไม่รบกวนเลย ตอนนี้ก้านอยู่ไหนอ่ะ พี่ไปหาได้หรือเปล่า โอเค ขอบคุณครับ
การไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลยค่ะ
ดีแล้วที่การพูดมันออกมา มันทำให้พี่แน่ใจไง ว่าสิ่งที่พี่ทำพี่คิดถูก
ทำไมเหรอคะ
พี่จัดการเรื่องภรรยาเก่าพี่เรียบร้อยแล้วนะ
จริงเหรอคะ
ตอนแรกอะ พี่ก็ว่าจะโทรหาก้านอยู่พอดีอะ แต่พี่มานั่งคิดดูว่าพี่น่าจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยโทร แต่ก้านก็โทรมาก่อน ต่อไปเนี้ย ภรรยาเก่าพี่ไม่มีสิทธิ์มาวุ่นวายอะไรเรื่องของเราอีกแล้วนะ พี่รับรอง
จะมีวัน ของฉันหรือเปล่าตอบฉันสักคำได้ไหม